เทจาพยาเท จาอิสเนสเพเตพุทธมังครา ยันติตวาอุชิโตโรเก นิทุกขโวนิรุนทโวมหาเทโวมหาติสุ สยาสุ ทิขวันตุติ สราชัง สาเส นังสาพันธุง นารินทังปริตวา นุภว สัทธราคันตุติปริตวา นาเมตังสเมตา ภะหัน ตา อเวคิตาจิตาปริตังพนัน ตุ สัทธิ กัมเมจารุเปคิริสิกราตาเทจันท ริเควิโม นิเทเประเทตะคัมเมตะรุนาหานิเทวทุมเหเขติ ภุม มาตยันโตเทวาสรสะระวิสมยาคาคันธาพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุริวาตนังสาธุเมสุนันโต ธัมมสวนากโรอายังสัทันตา ธัมมสวนากโร อายังสัทัน ตา ธัมมสวนากโร อายังสัทัน ตา โอมพระเมนาสากรังองค์กันเวสาวรังภมาวิสายังผู้ปัสวาวิสนุวยาธานาโคติรุปธรรม วยาสมุรังสถา นัง ราวิมุสตินังนมัส จาอาคารัง กะกู วะเอเต อมันกะรายาเท วะพระมปฏิเทวะโพธิ มหาเทวะ เท วะเทวะ โอ งการเท ดุนาทังอุปัสสนังภุมมาสาปฏิอธิตเวสวกตุปัญจทิตวานโมพุทธายาวาทนังสิทธิกิตังสิทธิกัมมังสิทธิวาริยังตถาคตุ สิทธิมารังพรังตตังสิทธิวิมุตตมังสิทธิทิววิโร สิทธิภมมาทัตถานังสิทธินาโควิรุณลาโค สิทธิจันทาจาสุวิโย อินโทจาเทธาสิทธิยายุ กุวิโร หิตาสิทธิเทวะ กุมาริกาสิทธิรามุสิทธิเทวา สิทธิจักขุ มหังสิทธิเทวา เอเทเทวมหา เทวาสิทธิโพธิรุกขเทว มหาเทวานังสิทธิรูปานังมหา เท วาตินะรุกขาฐานัง กถาเอวังสัพเพ เตระคาสัพพะ อนันตาราบิลินาสันติอาเสสโตตะหินัง สิทธิกิตังกา รังสิทธิทาโสกเย ราคาสัพเพสิทธิเตโส ภารังสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิอรันตาพุทธาจตุวิสัตติสิทธิจตุหิมหา ราศี กาตวติงสายมโมสิทธิสุรสมหาพรหม รูปาจาริยนังสัพพะ ทาเอเทภวัน ตุเต อินทาเทวมหาอินทาเทวะพรหมเทวมหา พรหม เท วะไมสิเทวะมุนีเทวะมหา มุนีเทวะสัพพิเทวะมหาสัพพุริเทวะเทวะจักวาเทวะมหาเทว ภมเท วามหาพรหมเท วาสุวัติหุนตุสวหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะกุรุสวหายะ วันทิตวาครูอาจารยาปะอาเม การิยังสัพพะทานังสัพพะทุสังสัพพะวินาสันติสิริเทวาเอยวิโย ทายะมเหนตุเทวา วิสุทธาเทวมหาเทวมหา พรหมโอ พระพงศ์ธรณีจาอุภัยปิยะปริหารยะเอหิสันทายะ ปัญญันตุ เอภงยันตุมหาเทวานาโคปัตวิงโกโกสันโท สุขัง สัมปติบริษัทเนรังละโตมาลาธาเนสาภาเคเตเปตุมเหอนุราคันตุอโรเคนะสุเขนะตาอาคเน ยสมิงคันตภูตา มหาราชาติสาภเกเตปิตุมเหอนุราคันตุอโรเค นะสุเขนะตา เขนะสัมมิรนาโคตมาราชาติสาภเกเต อนุราคันตุอโรเคนะสุเขนะตา เทวมราชาติสาภเกเตปิตุมเหอนุราคันตุอโรเคนะสุเขนะตาอาเสระสัมมิโรอุมาราอาติสาภเกเตปิตุมเหอนุราคัน ตุอโรเคนะสุเขนะตาพยาสมินาคาตมาราชาติสาภเกเตปิตุมเหอนุราคันตุอโรเคนะสุเขนะตา อุราสมิยคาตมาราชาติสาภเกเตปิตุมเห อนุราคันตุอโรเค นะสุเขนะตาเอสันนสมิงยคาตมหาราชาติสาภเก เตเปตุมเหอนุราคัน ตุอโรเคนะสุเขนะตาสุภยาธนา สัมปันโนปริวงจัน ตุ โอมนะโมพุทธสารนังกัจฉา มิโอม นะโมธัมมรัตนังสารนังกัจฉา มิ โอม สังโฆ สารนังคัจฉา มิ อุปเรสมิงสิสาภเกตตารุเทวามหาราชาจันโทจาสุริโย จาอินโทจาพมาโนจาสิยาเททังเทโตจาสลาโค จาเทวาเตโชจาเยปุญญาโก จาเอเตจาตารุเทวามหาพรหมาพุทธ ปาชนาธรรมปาชนาสังฆาปาชนาพุทธคารวตา ธรรมคารวตาสังฆาคารวตา เอ สมาคันตวาทันทัน ตุ เรภงจัน ตุ เทโตจาสุราโค จามหาเสโท จาเทวะ ปุญญาโก จาเทตังวานีเสนังวาสยานังวาทิวังวามหาเทวะตินังวาสาพอทาตังราคัน ตุติมหาเทวามหาพรห มาอาราคัน ตุเทวามหาเทวาภวันตุเม เอาอยู่แล้ว เดี๋ยวว่าตามนะ ว่านะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นการกล่าวไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเบื้องล่างเบื้องบนนะ ว่าตามอุกาสะอุกาสะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย กราบอาราธนา เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของเก่าดั้งเดิมมา เบื้องล่างเบื้องบน ข้าพเจ้าทั้งหลาย กราบไหว้บูชา พรหมครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตั้งแต่มหาเทพเทวา เบื้องล่างเบื้องบน เทพเทวาทั้งหลาย ตั้งแต่ชั้นภูมิมา มหาราชิกา ตวาติงสา ยามาตุสิตา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย อัญเชิญเทพเทวา พระอิศวร ผู้เป็นเจ้าฟ้า เทวโลกสวรรค์ ผู้มีฤทธิ์มีเดชทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย อัญเชิญท่านทั้งหลาย มาสู่สถานมหามงคล พิธีกรรม บวงสรวงเทพเทวา มีพระเดชพระคุณ พระภาวนาวชิรประการ มีพระนาท่าน พลเอก ประสูติรัศมีแพทย์ เป็นประธาน ในวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล ให้แก่สถานที่ วัดราชธาธรรม หนองไม้ เพื่อเป็นสิริมงคล ข้าพระเจ้าทั้งหลาย กราบอาราธนา เทพเทวา พรหมครูอาจารย์ ก่อนเก่าดั้งเดิมมา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญสมเด็จพระนารายณ์ มหาเทพเจ้า ผู้มีฤทธิ์มีเดชทั้งหลาย ผู้มีอานุภาพทั้งหลาย จงเสด็จลงมา สู่สถาน มหามงคล พิธีกรรม ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตัดเครื่อง บวงสรวง ปายสีเทพปายสีครู ปายสีจักรวาล ในการหล่อพระพุทธรูป ปางเปิดโลกวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย